น้องผักกาดนี่เดินชิลมากเลยนะลูก
ครับดูกระจกฝั่งนู้น ครับ ฟ้าเริ่มเสียละ
ไม่กลัว หนูไม่เสียว
โอ้ย
หนูไม่กลัวเลยเหรอลูก
ช้าๆนะลูกช้าๆใจเย็น
ค่อยๆเดินไปเลยหนูแม่เดินไปเอง
เอามามา
ค่อยๆลงไปแม่จะ
แม่จับผนังเนี่ย
เอามาลูกมา
แม่จับเหล็กอยู่ไปเลย
เอาเดินเร็วๆหรอ
โอ้
ใจเย็นลงมา
น้องผักกาดเดินได้ชิลมากเลย
ยิ้มยิ้มนะ เย็นเนาะ ชอบไหม
โอ๊ย ขาสั่น
ขอบคุณเร็วขอบคุณพี่เร็ว
ไม่ไหว ไปเลยไปเลย สูงมาก สองพ่อลูกไม่กลัวเลย วิวสวยมากเลยค่ะ